ดีจริงโผล่มาครับผมฟาดครับบาลเดไซตีอีกสักสองที
Lagi
จะ solo kill ได้ไหมแต่นั่นฟาร์ติครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่ง kill แล้วว่าโยไปผมจุกลงไปได้ฮะส่วนนั่นเจผมจัดการนั่นสเกมครับ เหยียบลงครับผมรีเชเดอร์จอดไปครับ อัดทนั่นฝั่งโยไปครับเรียบร้อยฮะ สำหรับนั่น แอล ซี จัดการมอฟฟิงนี่แหละ
Nature attend us.
เอ บี ซี จัดการเรเวนครับด้านบนไปฮะฝั่งนี้รีเชเดอร์มา ทำการคุมครับผมทางด้านหมีแดงครับตบสวนเข้าไปครับสกอร์เป็นสองต่อสองครับ เจเนอเรลยังไงครับไพวันสปริงเหยียบไปเจเนอเรลถอยหรือเปล่าเจอเรมนั้นครับบทกระแทกไปก็โยปัสจัดการนะ โยปัสเดอะเอมเบอร์สตรีทครับผมเอมเบอร์ครับได้พาวเทรนมาพี่แกถอยมาฟาร์มนะ เฟิร์สคาแปะลงไปครับ ทีม กับไพมอนสปริงครับเหยียบลงมาที่ต้องระวังอาร์เมลฮะ น้ำไปบอลสไปนะและนี่ครับดึงคลิปมาจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้ครับเรเวนจัดการทีมไปแล้วฮะ ล่างนี้ครับไหลมาครับสเกม นี่ก็ใส่ดีเจนี่ครับเคาะใส่เจย้ำต่อครับคุกกี้เปิดไปกดฮิว กดฮิวครับฮิวสู้ไม่ไหวครับผมเจอดับเบิลแท็กครับสับจิ้มยาวเรียบร้อยฮะ ตามฮะ ทางด้านของฝั่งโยปาโชก็จัดการเชเนลแบบเรียบร้อยสกอร์เป็นสี่ต่อสี่ครับ ยีคอนโทรลเคอเรียจุบปารีครับแล้วก็โดนเจซีย้ำต่อ สับไปแล้วโดดถอยออกไปได้ครับสเปซไปสี่ตัวเลยฮะ โดนฝั่งแจมด้านล่างบอกโดนอารีนาเอาบัตรหรือเปล่าสเปียวมาเกี่ยวลงไปเฮิร์สคาวแปะลงไว้แล้วเบสแล้วบอกดาเมจเวทครับรัวๆอย่างนี้หนีไม่พ้นครับ แซบไปนี้ผมดูเอลปาดผ่านมาต่ออีกครั้งครับเรเชเดอร์เจาะไปหรือเปล่าครับเรเวนจัดการนั้นทีมไปแล้วครับ ไพมอนสปริงถอยมาครับผมฝั่งด้านเรเวนก็ยิงทาวเวอร์ไปครับ อ้อมผ่านไปฝั่งนี้อารีนาบัตรครับผมแล้วก็ยังไงต่อวูคอมานก่อนตายหรือเปล่าฮะ อย่าดีกว่าครับผม
Shut ahead of the tree.
อาร์เมลฮะ ไม่สู้ หักทันวอร์ดทิ้งครับผมเจอเนี่ย หยอดไปมอเตอร์พิกเสร็จครับผมดอกนี้ครับยังไงก็ต่อเน้นๆไปด้วยฝั่งสเกมครับผมซิกเชนหนึ่งจับล็อกไว้อารีนาบัตรเปิดมาฮะ ด้านนี้อันตีครับผมเด้งไปครับผมตัวของฝั่งนี้อาบาดอนครับ โดนแซบไปครับผมโยไปกับบาเลไซฟาดลงครับอัดหนักนั่นโยปันเรมนั้นมากระโดดสับย้ำอีกหนึ่งทีครับผมจนไลท์ครับผมดิซิเบิลไปสี่แล้วบาเลไซฟาดลงย้ำต่อดีเจเอาตัวแตกไปเรียบร้อยครับผมฝั่งนี้บูคอมานข้อไว้ด้านนี้สโตนเกตเดี๋ยวผมดึงย้ำไว้ก่อนฝั่งด้านล่างผมทีมจัดการนั่นเจไปเรียบร้อยครับผมเรมแนนซิลิเชนจับล็อกคู่ฮะ อัดหนักจัดเต็มกระโดดแซบไปหนึ่งทีผมอ้าวคลีป่าฆ่านั่นอาร์เมลนะขนาดเป็นแคมป์สมอลสมอลแคมป์กระโดดตามต่อครับทางด้านทีโน่ฮะบอลบุกปาดผ่านไปเวฟบอลบทสเปียวมาอัดขอบครับผมเข้าเทิร์นมาเข้าแล้วนี้เคิร์สเกาเยอะต่อเรเวนแทบจะไม่ได้เดินนะผมต้องเสียด้านตัวของฝั่งนี่ครับผม
That's what you get.
ไปอีกหนึ่งคิวก็ฟานาติกก็ทีมไวฮะ และจีโน่ผมยังไม่เสียนั่นเอจิสเลยครับผมและอีกเก้าร้อยครับจะขึ้นเป็นทางด้านอากานิมแล้วฮะ
Just fortified.
เรียกได้ว่าอาจจะ snowball ใส่ได้ของทีม Fnatic หรือเปล่านะครับ รอดูเอลครับผมอารีนาเปิดมาครอบสี่เลยครับโอ้โหดูจัด แล้วก็เทเลไลย้ำต่อติดเฟียกันสนานครับไม่ได้ทำอะไรครับอยู่นานจัดและสโตนเกตวิ่งยาวๆไปฮะ วิ่งกลับบ้านเลยจ้ะพี่จ๋ามีไซโคนครับขึ้นเซตไว้ครับเบสแล้วแล้วไถย้ำต่อที่ตัวของฝั่งอาบดอนอาบดอนอันตีเด้งไปฮะ จีโน่ผมแปลงร่างเป็นดาร์ควิโลพร้อมยิงรัวครับผมใส่ฮะนี่ครับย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 ับไม่ได้เดินอดูไซครับปิดผ่านเข้าไป เรียบร้อยครับผมโยบัตจัดการด้วยจูเนียร์ฮะ
Paying attention?
อารีนาบัตรข้อไปเกี่ยวด้านของฝั่งครับดีเจไว้ก่อนนะ ฝั่งครับทางด้านจูเนียร์พยายามจะมาปั๊บช่วยผมยังไม่ไหวฮะมีติกเซกโชว์ไปโยไปเรมแนนครับรีคุปไปก่อนฮะ จามีพยายามจะเข้ามาจัดการผมจัดการดูเอลแล้วครับไปเหยียบเดนแบบเมย์แล้วซิลิเชนจับล็อกไว้เปียวมาอัดคอไปครับ โดนครับวอลสตอมย้ำต่ออีกรอบผมแทบจะไม่ได้ขยับกันตอนนี้แล้วจูเนียร์ตายผมโดนเอฟพีซีบอดี้บล็อกกันไปครับผมจะวูของหรือเปล่าครับอาร์เมลซื้อเกิดมาครับในเพลงนี้เขาแนะนำบอดอนครับและนี่ครับแปลงร่างเป็นด้านของฝั่งดาวิโลครับยิงยับยับนะฮะเวฟฟอร์ออกมาก่อนครับผมยังไงดีครับ ยิงยาวต่อหรือเปล่าไงครับเทเลไลท์ครับปาใส่เข้าไปใส่หน้าโดของฝั่งครับเรเว่นแล้วก็จูเนียร์ก็สเปียร์ใส่เรเว่นย้ำต่อสโตนเกตรอบนี้ไปครับผมถอยออกไปก่อนครับและตอนนี้เคิร์สคาวแปะลงไว้ครับสตันรวมกันครับผมไปโดนมังกี้คิงครับและนี่ก็ตายหมดครับมอฟฟิงแคนนอนครับ ยิงอัดเข้าไปครับดับเบิลคิวนั่นโยปัสเมเกอร์คิวและจีจีคอฮะ ยี่สิบห้านาทีจบเกมผมบูมิสปอร์ตชนะไปในเกมแรกครับ โอ้ยร้อนเลยฮะ ร้อนดังไฟเลยครับผม